ปลาค่ะ ปลาขอน ปลาขอนค่ะ คุณยายแต๋วพามาเอาปลาขอนค่ะพ่อแม่พี่น้อง นี่เบิ่งปลาขอนค่ะ บักหลายหนึ่งค่ะนี่ ปลาขอนงามๆ เลย แม่ บอกลูกบอกหลานแน่ มาเด้อยัง บอกเฮียง บอกเฮียง
มาเด้อล่ะ มาปลาขอน
มาปลาขอน
ปลาขอน ปลาขอน มาเด้อ มาเด้อ สดๆ ฮ้อนๆ นี่ล่ะ มาล่ะ มา
มันสิจับไปปะ มันจับปลาขี้เดือดได้ไหม ปลาขี้เดือดไปทอด ปลาขอน ปลาขอน พอปลาขอมันบืนหนีหมดเนาะ
แม่น ปลาคอบ่ย่างเอาดู มันจะปลาดุก
ปลาคอน้อยบืนหนีหมด
เดี๋ยวมันจะตายหมด
มาเด้อพ่อพี่น้อง ปลาขอนค่ะ ปลาธรรมชาติเด้นี่ อันนี้คือปลาธรรมชาติ ปลากระดีก็มีค่ะ
กระเดือดค่ะ
ปลากระดีกับปลากระเดือดนี่ แคปลงแน่ แชร์ลงก็ได้จ้ะ มาค่ะพี่น้อง เห็นปลากระดีหรือปลาขี้เดือดบ่ค่ะนี่ นี่ ปลาร้าปลากระดีบ่แม่ ทำปลาร้าปลากระดีนะคะทุกคน ว้า ปลาเค็งพอไหมเนาะ ลงเต็มกันไหมเนาะ เค็งหน่อย
หน่อยก็ลงหมด
เขาจะไปเอาไฟมาใส่ก่อน เออ หัว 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 นะ นะ
ก็ได้
ปลาจากนะ จากธรรมชาติค่ะ แล้วบัดฮอดยามเฮากะ หน้าฝนแม่นบ่ค่ะ มันมีน้ำ ปลามันก็จะมานำน้ำ พอมานำน้ำแล้วแล้ว เฮาก็กักไว้บัด เฮาก็กักน้องไว้อยู่นี่ น้องก็สิออกแม่แพร่ลูกในนี่ค่ะ โตก็สิใหญ่ขึ้น มันโตใหญ่ขึ้นเฮาก็เอามานี่แหละค่ะ ก็ได้เป็นคลิปเก็บปลาขอนนี่แหละค่ะพ่อพี่น้อง ปลาขอนหลายๆ ค่ะ ปลาขี้เดือดก็หลายคัก ปลาดุกก็หลาย ปลาดุกนี่ ปลาดุกนาพร้อมเด้อค่ะ แล้วก็ปลาดุกปล่อย ปลาดุกซื้อมาปล่อยนำ เทิงปลาดุกนา ปลาดุกปล่อยค่ะ อยู่นี่
โอ้ย บ่เอาออกเลยบ่กบ
บ่
เอาตะลิโตนมัน นอนอยู่นั่นแหละ
เมื่อวานหนูเอาออกแล้วแม่ จับปลาตัวใหญ่ยกให้เห็น ให้พี่น้องเบิ่งได้แม่
บ่จับเด้อ
บ่จับเด้อ ปลาดุกติ
มีเขานี่
ปลาดุกมีเขาสมอง
เขาตัวนั้นเขาแหลมอีกต่างหาก
นี่ค่ะพ่อพี่น้อง เบิ่งติล่ะค่ะ
เขาแหลมอีกต่างหาก เขาแหลมอีกต่างหาก
เลี้ยงไฮ่นาค่ะ ให้อาหารบ้างเล็กน้อยค่ะ นี่ค่ะปลา นี่หน้าที่ตันคือเก็บปลาขี้เดือดค่ะ ได้เป็นกระคู่พุ่นละคือคิดว่า คุณแม่
ปลาค่อน้อยก็มี มันสิบ่ตาย
เก็บก่อนค่ะ ว่าบ่ มันเคยอยู่แหน่นอยู่บ่ได้เป็นหาดอก
มันทับกันนั่นนะ
เว้อ น้ำเด่นใต้ตา โอ้ยเนาะ คุ้มตาพออุตส่าห์ใส่แว่นตามันยังทะลุเข้ามาอยู่เนาะ นี่ค่ะ ข้างหลังก็เป็นไก่เด้อค่ะนี่ นี่ ไก่ก็มีค่ะ ตัวแรกแว่นตากันเนี่ยมาเห็นหุงหรอกนึกว่า นี่ค่ะมาพี่น้อง เทใส่แม่ นี่ค่ะ เด้อ เอ้ย เก็บปลาขี้เดือดนะคะทุกคน
ตัวน้อยๆ ก็มีนะตัวนี้ก็ได้
แม่นค่ะ ทึ่งขอปลาดุกหน่อยนะ เป็นปลาดุกตัวมันออกลูก ออกแม่แพร่ลูกนั่นนี่แม่นบ่ ถ้าเอาไปลงสาก็สิตายเลย
มันก็ตาย
เสร็จ
ตายบ่ได้
เอาคุมีแค่นี้บ่ ไปหาคุยกันนะ
หน่วยหนึ่งแต่ว่าสูสี
จะมาเป็นหยัง
แค่เลือกตัวใหญ่ออก
แป๊บนึงนะคะพี่น้อง ตั้งกล้องก่อน
มีผู้อยากได้
เก็บปลายาวๆ ค่ะ เก็บปลาไปเรื่อยๆ ค่ะ ยาวๆ คุณยายแต๋วพาเก็บปลาค่ะ จะมืดแล้วค่ะ ที่แล้ววะ
กะคู่นี่ละ เว้าผิด คู่น้อยนี่ละ
แม่ มื้อนี้ปลาหลายกว่ามื้อวาน คือว่าปูนขาวมาโหย มื้อวานบ่ได้หลายปานนี้เด้ มื้อวานหนูเก็บออกหมดแล้ว เพราะว่าหนูเอาสังกะสีออกนะแม่ ปลาเข็งนาค่ะพี่น้อง นี่ปลาเข็งนา เดี๋ยวขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะพี่น้อง แม่ บอกลูกบอกหลานเนี่ย กดซับสไครต์
มาเด้อ มาเด้อ
บอกแฮง
มาเด้อลูกหลาน มาเด้อ มาเด้อ
กดซับสไครต์ กดซับสไครต์ให้แน่ว่าซั่น กดถูกใจให้ยายเด้อว่าซั่น สวัสดีค่ะ